เขาว่ากันว่าเรื่องราวที่ผ่านมาทำให้เราเติบโตมาเป็นเราในวันนี้ และตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ที่ที่ให้ความรู้ ประสบการณ์ และมิตรภาพ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน วันนี้เตรียมพบกับพวกเราวง ARU Band จากสาขาดนตรีสากลได้เลยครับ
อ้าวพี่เซฟ สวัสดีค่ะจำหนูได้ไหมอะ
ใช่ครับ นี่ผมเองเซฟเจ้าของ Production House ไฟแรงจำได้สิน้องดา พวกเราเป็นคนจัดงานนี้หรอ งานออกมาดูดีเลยนะ และนี่แหละครับ เด็กแก๊งของผม แต่ละคนก็ทำอาชีพแตกต่างกันไป
เชิญครับคุณธนานัทโหมาช้าตลอดเลยนะครับเนี่ย
คนแรกคิม ทนายความสุดเนี้ยบโทษทีครับทุกคน ผมเพิ่ง cutting งานกับลูกค้ามาเลยเสร็จช้าไปหน่อย
รวยใหญ่แล้วนะ ได้ข่าวว่างานเข้าตึม
ต่อมาแทนปลัดใหม่ป้ายแดง แหมว่าถ้าผมคุณประหลัดคุณประหลัดล่ะเป็นไงบ้าง สอบบรรจุเป็นประหลัดได้แล้วนี่ดีใจด้วยนะเว้ย
ใช่ใช่ดีใจด้วยนะแทน ได้บรรจุใกล้บ้านด้วยนี่ ไม่เสียแรงเลยนะที่ตั้งใจเรียนอะ
และเนี่ยกุ๊กไกด์และล่ามสาวสวยของแก๊งเรา
ขอบใจนะกุ๊กนี่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกัน ต้องขอบคุณอาจารย์นะที่ช่วยติวกพให้ตั้งแต่สมัยเรียนนะ
พอได้มาเจอหน้าพูดคุยกันแบบนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเรื่องราวของพวกเรา นี่เลยที่พวกเราเจอกันครั้งแรก
เฮ้ยขอโทษครับ 31021นี่ไปทางไหนครับ
พวกเราก็กำลังหาอยู่เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่วิชายุทธยาศึกษาปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวงี้ ขอโทษนะครับ ห้อง 31021ไปทางไหนครับ
ว้าว
น้องคะ ให้พี่พาไปไหม ห้องเนี่ยจะต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป ไปไม่ถูกใช่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปมาเหอะหน้า น้อง
หรือจะให้พี่พาไปด้วยก็ได้นะ
ขำแต่คนอื่นเรื่องตัวเองก็มีนะครับ
โหคณะเราเนี่ยหลากหลายดีเนาะดนตรีนาฏศิลป์ก็มี
ไปดูห้องของนู้นดินักศึกษาหัวเราะกันลั่นเลยสงสารอาจารย์สอนสนุกว่ะ
ภาษาจีนก็น่าสนใจ อิสลามก็มี โหโคตรเจ๋งอ่ะ
ก็จะเห็น ตึกอาคารบ้านเรือน นักศึกษานั่งได้แล้วค่ะ โอเคสอนต่อเลยเนอะ ที่ครูกำลังบอกก็คือตลาดในอยุธยานะคะจากแผนที่เนี่ยจะเห็นนะคะนอกจาก
เธอเราเซฟนะ
เรากุ๊กนะ save นี่สะกดยังไงอะ SAVE ที่แปลว่าบันทึกเหรอ
เราขอเปลี่ยนจาก SA อะมาเป็น LO ได้ปะ
LO ก็มาว่าไงครับคุณเลิฟฉันกล้าเล่นนะ
พูดถึงเรื่อง love ๆคิมล่ะเห็นโพสต์เฟซว่าความเยอะแยะไม่คิดจะหาแฟนบ้างหรอ
ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนี่ต้องอ่านหนังสือเพิ่มด้วยนะ โรงเรียนเนไว้ว่าอยากจะไปสอบผู้พิพากษาบ้างนะ เออแล้วกุ๊กไม่ชวนผู้หมวดอาร์มมาด้วยล่ะ
ลายนั้นน่ะหรอไปเข้าเวรจ้าเขากำลังอินกับงานมากอะไม่พักไม่ผ่อนเลย
เอออาร์มนี่เห็นเรียนนิติอยู่จบมาเป็นตำรวจเฉยเลยเท่ดีเนาะ
ก็สาขานิติเนี่ยสามารถสอบเป็นตำรวจได้ด้วยไม่ใช่จบมาเนี่ยจะเป็นนักกฎหมายอย่างเดียวซะหน่อย
เฮ้ยพูดถึงอาร์มอะจำตอนนั้นได้บ้างวันที่ประกวดดาวเดือนอะ
ค่ะ ดาวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้แก่ น้องกุ๊กจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
เธอก็คงจะรู้ว่าเขาคือคนที่เธอน่ารักที่สุดฉันก็พอจะรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอรักที่สุดมันเป็นธรรมดาเป็นเรื่องธรรม
เห็นเขายืนถ่ายรูปคู่กันหน่อยไปเลยสิครับ
ก็ใครจะไปรู้ว่ามันญาติกัน เซาแต่ผมพี่คุณล่ะ
ตอนนั้นอ่ะงานแสงสีเสียง ลงทุนไปเดินขบวนเพื่อตามจีบน้องจ๋าศิลปะการแสดง
สนุกดีนะขบวนอลังการมากเลยอ่ะ
ใช่สวยมากเลยอ่ะ
ใช่สวยจริงอ่ะ แต่หมายถึงจ๋านะ เออจ๋า
เอาน้ำไหม
ไม่มีใครยอมใครเลยเนาะได้ข่าวว่าตอนนี้น้องเขาสอบเป็นบรรจุครูก็ช่วยได้ด้วยนะ
เออจะว่าไปเพื่อนคณะเราหลายคนเนี่ยก็เป็นครูเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่แค่ครูนะที่อำเภอเราอ่ะยังมีรุ่นพี่พัฒนาชุมชนในการปกครองท้องถิ่นศิษย์เก่าคณะเราทั้งนั้นเลย
จริงคณะเราอะหลากหลายอาชีพมากเมื่อวันก่อนอะก็เพิ่งเจอซอบะเด็กอิสลามจำได้ปะตอนนี้เป็นสาวแบงค์แล้วนะ
จำได้ดิก็ซอบะเนี้ยแหละที่ทำให้เราได้รู้จักโบ๊ทกับพี่เด็กประยุกต์ศิลป์
ตอนนั้นอ่ะได้สองคนนี้แหละมาช่วยออกแบบงานนิเทศปล่อยของเชื่อปะทุกวันนี้ยังทำงานร่วมกันอยู่เลย
ใส่ดนตรีกับการแสดงเนี่ยเขามีโชว์กันบ่อยมากเกือบทุกงานอีเวนต์เลย
จริงคิวงานคงแน่นกันมากอะแล้วกูอะออกมารับงานไกด์งานล่ามคิวคงแน่นไม่แพ้กันเลยเนี่ย
ก็นิดนึงจ้าล่าสุดไปรับงานเป็นล่ามให้นักท่องเที่ยวฉันก็เจอพวกเด็กการสอนภาษาจีนบ่อยมากอ้อเด็กประวัติศาสตร์ด้วยนะรู้เลยว่าเด็กประวัติศาสตร์เราอะความรู้เรื่องอยุธยาแน่นมากเก่งกันมากอะ
เด็กญี่ปุ่นก็เก่งใช่เล่นนะได้ข่าวว่าไปเป็นล่ามในโรงงานเนี่ยได้เงินเดือนสูงมาก
เดี๋ยวคุยกันแต่เรื่องเพื่อนนะเราอะมาคุยเรื่องเรากันดีกว่าแกสองคนไม่เจอกันตั้งนานอะกลับมาเจอกันอะไม่รู้สึกอะไรกันบ้าง
รู้สึกดิ รู้สึกว่ายังอยากเปลี่ยน SA มาเป็น LO เหมือนเดิมได้ปะ
ไม่รู้หรอ เราเปลี่ยนให้เธอตั้งแต่วันนั้นแล้ว
การได้มาเจอเพื่อนเก่าทำให้เราได้ใช้เวลากันมากขึ้น ได้ยิ้มกันมากขึ้น ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มีเรื่องราวในอดีตให้เรานึกถึง มีเรื่องราวในอนาคตอันน่าตื่นเต้น ที่ทำให้เราเติบโตไปด้วยกัน